สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกุ้งกิ้งแล้วนะคะ วันนี้กุ้งกิ้งมากับวิดีโอที่เขาเรียกกันว่าวิดีโอ Products I have used up นะคะหรือว่า empty products นั่นเองก็คือเป็นการนำสินค้านะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ว่าเราใช้หมดแล้วนะคะ มาพูดคุยกันนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่กุ้งกิ้งจะทำวิดีโอนี้นะ ก็เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสินค้าที่กุ้งกิ้งได้ใช้หมดไปแล้วบ้างที่ผ่านๆมานะคะ มีอะไรกันเนาะโอเค เรามาเริ่มกันด้วยหมวดทั่วๆไปก่อนดีกว่า หมวดทั่วไปหมายถึงหมวดเรือนร่างอะไรอย่างเงี้ยนะของใช้ส่วนตัวกุ้งกิ้งก็ใช้เนี่ยค่ะ เป็น Dove Advanced Care Ultimate White นะคะ หรือว่าเป็น Roll On Roll On นะคะไว้ทาจุกุเลนั่นเอง ก็คือตัวนี้เป็นของ Dove นะคะกุ้งกิ้งรู้สึกว่า Dove เนี่ยเขาเพิ่งออกลายผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์พวกกำจัดกลิ่นแล้วก็พวก roll on พวกนี้ออกมาเนี่ยก็เลยลองซื้อมาใช้ดู อืมโดยส่วนตัวกุ้งกิ้งนะกุ้งกิ้งคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยโอเคพอสมควรนะ เพราะว่ากลิ่นเขาหอมค่ะกลิ่นหอม แต่ประสิทธิภาพที่ว่าทาแล้วจักแร้จะขาวไหมอะไรไหมเนี่ยอันนี้กุ้งกิ้งไม่ทราบนะคะ แต่รู้ว่าถ้าถ้าส่วนตัวกิ้งนะถ้ากุ้งกิ้งจะเลือกซื้อพวกโรลออนเนี่ยกุ้งกิ้งอยากได้กลิ่นที่มันแบบทำให้รู้สึกสดชื่นทาไปรู้สึกสบายสบายใต้ ใต้จุกแร้ของเราเนี่ยนะคะ ก็เลยสองตัวนี้เฉยๆนะกุ้งกิ้งชอบที่มันเป็นพวกใสๆมากกว่าพวกนั้นใช้แล้วเย็นๆแล้วก็แบบให้กลิ่น fresh ๆสดชื่นสดชื่นตัวนี้เฉยๆแต่ว่าถามว่าดีไหมก็โอเคอยู่นะคะ จบไปอ่าอย่างที่สองนะที่กุ้งใช้หมดก็มีนี่เลยค่ะชิดิงเป็นน้ำยาล้าง contact lens นะคะของ Renu ถ้าอ่านถูกนะ <laughs> Renu หรือ Renu เป็นน้ำยาล้าง contact lens ธรรมดานี่แหละค่ะ ก็อันนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะ วัตสันร้านขาย contact ลง contact lens ก็จะมีหมด ขอบอกเลยค่ะว่ามันเป็นน้ำยาล้าง contact lens ที่กุ้งกิ้งใช้จนหมดเนี่ยขวดแรกเลย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยกุ้งกิ้งจะซื้อขวดใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็คือเวลากุ้งกิ้งใส่ contact lens เนี่ยกุ้งกิ้งจะใส่ไม่ได้บ่อยอะค่ะ ใส่ไม่ได้ทุกวันเพราะว่าตากุ้งกิ้งค่อนข้างจะ sensitive เวลาใส่ contact lens นะคือจะเคืองได้ง่าย ใส่ไม่ได้นาน ก็จะใส่ได้แป๊บเดียวก็จะรู้สึกแบบไม่สบายตาแล้วต้องถอดแล้ว อันนี้กุ้งกิ้งเคยลองมาหลายวิธีเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะล้างน้ำเกลือแช่หยดพวกละลายสารคราบโปรตีนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ก็พยายามมาหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าถึงแม้จะเป็นเลนส์คอนแทคเลนส์ที่เขาบอกว่ามันนิ่มที่สุดเนี่ยนะคะ ก็ก็ยังทำให้รู้สึกเคืองตาอยู่ดี ก็เลยจะไม่ค่อยใส่คอนแทคเลนส์นั่นเองนะคะ ก็ทั้งที่อยากใส่นั่นเองเพราะว่าใส่แล้วสวย แต่ว่าใส่แล้วค่อนข้างเคืองก็เลยจะไม่ค่อยใส่นะคะ จะใส่ในโอกาสพิเศษพิเศษเฉยๆ แล้วปรากฏว่าไอ้เจ้าพวกขวดใหญ่ๆทั้งหลายแหล่นั้นอะมันก็จะแบบถูกทิ้งไปก่อนวัยอันควรคือถูกทิ้งไปก่อนที่มันจะหมดนะคะ แต่ว่าหลังๆอ่ะกุ้งกิ้งเลือกที่จะซื้อพวกน้ำยาในขนาดที่เล็กลงมานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะไม่ค่อยใส่คอนแทคใช่ไหมก็คือเวลาเราเปิดใช้ไอ้พวกนี้เนี่ยนะคะกุ้งกิ้ง รู้สึกว่าระยะเวลาหลังจากเปิดใช้เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะ อันนี้ถ้าข้อมูลผิดยังไงก็ขออภัยนะคะ แต่เท่าที่กิ้งทราบนะโดยส่วนตัวรู้สึกคือ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ที่จะอยู่ได้อย่างมากสุดเลยนะ แต่กุ้งกิ้งว่าควรจะใช้ให้หมดตั้งแต่เดือนสองเดือนก็พอแล้ว เนื่องจากใช้ไม่บ่อยใช่ไหมก็เลยซื้อขวดเล็กปรากฏว่าเนี่ยใช้จนหมดนะคะ เออก็เป็นขวดแรกเลยที่หมด ต่อจากนี้ไปกุ้งกิ้งก็คิดว่าจะซื้อจะซื้อเป็นขวดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาใช้ไม่หมดจะได้ไม่เสียดายตังค์อะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าเกิดเขาหมดอายุก่อนนะก็ทิ้งไปได้แบบไม่ต้องเสียดายอะไรอย่างงี้ต่อไปนะคะสำหรับพวกทั่วไปอ่ะเรามาดูกันในส่วนของ Makeup ดีกว่าเนาะ Makeup ที่กุ้งกิ้งใช้ใช้จนหมดนะก็จะมีนี่เลยค่ะอุ้ยจริงๆ นี่เป็นแป้งรุ่นเก่าแล้วนะ เป็น Maybelline Clear Smooth บี บี Silk Shine Free Two Way Cake Powder นะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่าเลยอะแบบเป็นรุ่นตั้งแต่นานมาแล้วนะคะ จนเขาไม่ไม่ขายแล้วนะรุ่นเนี้ยเหมือนเขาจะเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วก็เหมือนเขาพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปขึ้นไปอีกนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีขายแล้วกุ้งกิ้งตอนใช้ตัวนี้รู้สึกชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างให้การปกปิดได้ดีมากๆเลยสำหรับแป้งเจ้าตัวนี้จนกุ้งกิ้งใช้หมดไปประมาณสามกระปุกนะคะสามตลับแบบนี้เนาะก็ก็ชื่นชอบพอสมควรอยู่เหมือนกันสำหรับตัวที่ออกมาใหม่ ตัวที่เป็นฝาม่วงๆแบบสะท้อนแสงอันนั้นกุ้งกิ้งก็ใช้นะคะ ได้ใช้เหมือนกันแต่ว่าจนถึงวันนี้ก็ยังใช้ไม่หมดเพราะรู้สึกเฉยๆอ่ะเขาก็ให้การปกปิดนะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ต้องการการปกปิดมากเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เขานะคะ ก็ตัวนี้ใช้จนหมดแล้ว ใครเคยใช้มาบอกเราบ้างนะคะว่าเป็นยังไง Makeup ตัวต่อไปนี่ค่ะเป็นตัวนี้ เป็น Revlon Photo Ready Concealer นั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นในวิดีโอ haul ของกิ้งที่คุณกิ้งซื้อจากตัวนี้มาเนี่ยคุณกิ้งบอกเลยนะคะว่าเป็นคอนซีลเลอร์เนื้อครีม Drugstore ที่คุณกิ้งแนะนำค่ะ ถ้าเกิดแบบว่าต้องการคอนซีลเลอร์เนื้อครีมที่ให้การปกปิดที่ดีนะคะ แล้วก็เรียบเนียนเนี่ย แนะนำให้ไปหาเจ้าตัว Revlon Photo Ready Concealer มาใช้เลย อันนี้เป็นเนื้อที่แบบหมุนๆออกมาแบบนี้นะคะ ชอบมากๆเลย ใครมองหาอยู่นะคะคอนซีลเลอร์เนื้อครีม ไปลองตัวนี้นะ แนะนำเลย สีที่คุณกิ้งใช้ก็สีที่ใช้หมดไปนะ คือสี ศูนย์ศูนย์สาม Light Medium นะคะผลิตภัณฑ์ต่อไปที่หมดก็คือ เป็นโอ้แบบใช้จน <laughs> เขาเรียกว่าสติกเกอร์หรือก็ไอ้เจ้าโลโก้บนผลิตภัณฑ์นี้หายไปหมดแล้วนะคะ มันคือ Maybelline Hyper Glossy Liquid Eyeliner นั่นเองนะคะ ก็คือ Eyeliner รุ่น Hyper Glossy ของ Maybelline นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ กุ้งกิ้งเคยบอกในหลาย ๆ คลิปแต่งหน้าเลยนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เป็น favorite เป็น eyeliner ที่กุ้งกิ้งว่ามันเลิศที่สุดนะคะ ราคาราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทมั้งคะ ถ้าซื้อในร้านเครื่องสำอางทั่วๆไปนะ จะได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ถ้าซื้อในวัตสันเนี่ย ช่วงโปรโมชั่นเขาก็ขาย เก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน ไม่ถึงร้อยอ่ะ คิดดูคือถูกมาก แล้วก็เขาให้เส้นที่แบบดำนะคะดำสนิทเลย แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็น Hyper Glossy คือให้ความเงาใช่ไหมแต่วันนี้ไม่รู้สึกถึงความเงาหรืออะไรเลยนะ มันคือให้ความดำสนิท แถมติดทนนานมากๆเลยนะคะ เปรียบเทียบกับ eyeliner liquid แบบอื่นกุ้งกิ้งแนะนำเลย ใครมองหา Liquid Eyeliner นะคะที่คุณภาพดีๆ ราคาไม่แพง ติดทนนานไปหามาใช้กันดูค่ะกุ้งกิ้งใช้แบบรักมากปลื้มมากตัวนี้นะ ตัวต่อไป <laughs> มันคือมาสคาร่าที่แบบแสนจะโปรดแสนจะรักรักที่สุดนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Maybelline The Falsies Volume Express นั่นเองค่ะ ตัวนี้ เป็น top favorite เลยนะคะ เป็นมาสคาร่าที่อยู่ในดวงใจอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าไม่รู้สิกุกิงว่าคือเขาเป็น formula ที่แบบใช้ง่ายนะคะ กันน้ำไม่เลอะไม่ไหลระหว่างวันสำหรับตัวกุ้งกิ้งนะ คือแบบไม่ไม่ไม่ไหลลงมาใต้ตาระหว่างวัน แล้วก็คือเวลาล้างก็ล้างง่ายด้วย ไม่จำเป็นต้องใช้แบบ eye remover ก็ก็สามารถล้างออกได้ค่ะ ใช้พวกใช้พวก remove แบบที่เป็นสูตรน้ำที่วิงใช้อยู่ก็ก็สามารถล้างออกได้แล้ว แต่มัน amazing ที่ว่ามันไม่เลอะระหว่างวันนะคะ และที่สำคัญคือเอ่อเขาสามารถคงความโค้งงอนของขนตาที่ดัดของกุ้งกิ้งไว้ได้เนี่ย คือแล้วคือปื้มคือใช้หมดไปไม่รู้กี่อันแล้วนะคะ นี่กุ้งกิ้งเอาผลิตเอาให้ดูเลยคือเนี่ยสามอันนี้คือหมดแล้วนะคะ หมดไปสามอันแล้วโอ้ยดีใจแล้วตอนนี้ก็เปิด มีไอ้ที่เปิดใช้อยู่เกือบเกือบหมดอยู่อีกอันนึง แล้วก็เปิดใหม่ไปอีกแล้ว อีกอันนึงก็ก็คิดดูแล้วกันว่าชอบขนาดไหนนะคะ ชอบมากๆเลย จบแล้วเมื่อเราแต่งหน้าแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีการโอ้มีการล้างหน้ากันนิดนึงคุณกิ้งก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการล้างหน้านะคะ ที่ใช้หมดไปเหมือนกันตัวนี้เป็น ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะคะ เป็น Laneige ค่ะนี่เป็น Deep Cleansing Oil สูตร Moisture นะคะ ก็เป็น Cleansing Oil Cleansing Oil คืออะไร Cleansing Oil ก็คือผลิตภัณฑ์ชนิดแบบน้ำมันนะคะ ที่เราจะเอาไว้นวดบนใบหน้าใช่ไหมนวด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 เพื่อให้เครื่องสำอางเนี่ยมันหลุดออกมา แล้วเราก็เอาน้ำมาลูบนะคะไอ้พวกน้ำมันที่อยู่บนใบหน้าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น milky หรือว่าเป็นเป็นน้ำนมนะคะแล้วก็ล้างออกเครื่องสำอางก็จะหายไปหลุดหายไปนะคะ ตัวนี้เป็น ตัวทดลองตอนที่คุณกิ้งไปซื้อซื้อพวกสกินแคร์มานะคะ แล้วก็มีมานานแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะใช้หมดไปใช้หมดสักพักตั้งแต่เหลืออยู่นิดนึง ถามว่าใช้โอเคไหม เฉยเฉยเฉยมากๆเลยนะคะคุณกิ้งใช้สูตร moisture เพราะรู้สึกว่าตัวเองมีมีแบบความแห้งของผิวหนังค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลย ใช้ใช้เป็นสูตรให้ความชุ่มชื้น อืมเฉยๆนะตัวนี้ก็ใช้หมดไป และมีผลิตภัณฑ์สำหรับการล้างหน้าอีกนะคะ ที่ใช้หมดไปก็คือนี่เลยชิง Bifesta นั่นเองค่ะ ที่คุณกิ้งบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ cleansing water ที่คุณกิ้งแนะนำเลย คือมันเป็น cleansing lotion ที่เขาเรียกกันนะคะ แต่ก็คือมันเป็น makeup remover แบบเป็น water base หรือว่าเป็นพวกสูตรน้ำนั่นเอง คุณกิ้งชอบเจ้าพวก makeup remover สูตรน้ำมากเลยนะคะ เพราะว่าเคยพูดไปครั้งแล้วว่ามันทำให้รู้สึกว่าเวลาเราล้างล้างหรือเช็ดเครื่องสำอางออกไปจนหมดแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ สูตรที่คุณกิ้งใช้เนี่ยเป็นสูตร moist หรือว่าสูตรสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งนั่นเองนะคุณกิ้งใช้ตัวนี้หมดไปประมาณสอง สองสามขวดแล้วมั้งก็ชื่นชอบนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อมาซื้อขวดใหม่มาใช้ละแนะนำนะคะ ราคาไม่สูงด้วยตัวนี้ให้ปริมาณเยอะมากๆเลยนะ ไปลองกันดูนะคะ แต่จริงๆไอ้ตัวเนี้ยคือเขาเนาะมีชื่อเสียงมานานแล้วแหละ หลายๆคนก็ใช้ใช้กันอยู่นะคะอืมใครใช้อยู่มาบอกเล่าบ้างนะทิ้งคอมเมนต์ไว้ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงอืมแล้วก็มาที่ส่วนของผลิตภัณฑ์ล้างหน้ากันบ้างกว่าเมื่อกี้ล้างเครื่องสำอางใช่ไหมตัวนี้เป็นส่วนของการล้างคราบสิ่งสกปรกหรือล้างหน้าเวลาเราอาบน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นนี่เลยค่ะจึ๊ง เป็นของ Kiron นะคะ Kiron เขาเรียกว่า Kiron ค่ะ Kiron Gentle Brightening Cleansing Mousse Kiron เนี่ยนะคะ เพื่อนๆคงรู้จัก เจ้าแบรนด์เนี่ยจากแปรงแปรงล้างหน้าค่ะ แบบอัตโนมัติที่ที่แบบมันจะหมุนๆแล้วก็ล้างบนใบหน้าของเรานะคะ ที่เขาบอกว่าสามารถใช้ล้างได้ทุกวัน คือเขาเป็นแบรนด์แรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่ที่ขายแปรงล้างหน้า ซึ่งกุ้งกิ้งเนี่ยก็ <laughs> ก็ไปสอยมาเช่นกันนะคะ แล้วตอนซื้อมาเนี่ยเขาก็จะแถมแถมเจ้ามูสเนี่ยค่ะเป็นแบบโฟมล้างหน้าแบบที่กดออกมาแล้วก็จะเป็นฟองอะค่ะ กดออกมาแล้วก็จะเป็นฟองฟองมูสมูสฟูๆนะคะ แล้วก็ใช้ร่วมกับแปรงของเขา แล้วทีนี้เอ่อกุ้งกิ้งอะแบบหลังๆไม่ได้ใช้แปรงเขาเลยนะ ใช้มือเรานี่แหละ แต่กุ้งกิ้งใช้เจ้าโฟมล้างหน้าของเขาเนี่ยนะคะ สูตรเนี้ยคือใช้อย่างต่อเนื่องอะใช้จนหมดเลย แล้วไม่ได้ใช้เฉยๆนะ ใช้แล้วชอบด้วยเพราะว่าเออ ซื้อมาแบบซื้อมาสต็อกอะเนี่ย ซื้อมาอันนี้คืออันนี้ยังเหลือนะคะอันนี้คือหมดแล้ว อันนี้คือซื้อมาสต็อกไว้ใช้เลย ตอนนั้นกุ้งกิ้งซื้อเขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาค่ะอีกอีกอันหนึ่งอยู่ในห้องน้ำและอันนี้คือยังไม่ได้ใช้นะ ชอบไหมชอบ ก็มันดียังไงถามว่ามันดียังไงหนึ่งเลยนะคะ ที่กุ้งกิ้งรู้สึกเลยว่ามันใช้ถึงแม้ไม่ได้ใช้กับแปรงนะ คือเขาล้างทำความสะอาดคราบพวกเครื่องสำอางที่ติดค้างอยู่บนใบหน้าได้ดีมากอะคือแบบ บางทีอะแบบถ้ากุ้งกิ้งแต่งหน้าน้อยๆ แบบแทบจะไม่ใส่อะไรเลยนะ แล้วกุ้งกิ้งไม่ได้เช็ดอะไม่ได้เช็ดเครื่องสำอางก่อนจะล้างอะคือแบบไม่ได้เช็ดแต่ว่ามาล้างเลย ปรากฏว่าพอล้างเสร็จปุ๊บลองเช็ดด้วยโทนเนอร์คือก็ไม่เหลือคราบสิ่งสกปรกอะไรเลยบนใบหน้านะคะ แล้วเจ้าตัวนี้เขาก็เคลมมาว่า no alcohol no เอส แอล เอส no fragrance no paraben หรือว่า no toxic substance ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ เอส แอล เอส นี่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะคะ ขอโทษนะ เอส แอล เอส ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารู้จะจะเขียนไว้ให้ละกัน แล้วก็ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็ไม่มีสาร ไม่มีสารพิษด้วย ไม่มีสารสารพิษ toxic substance ก็คือพวกสิ่งที่เป็นพิษใดๆนะคะ แล้วก็ not tested on animal ด้วยก็คือไม่ทำการทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ คือแบบเขารับรองมาหลายอย่างมาก แล้วก็ กุ้งกิ้งว่าแบบมันดีมากอะขนาดใช้เดี่ยวๆไม่ต้องใช้กับแปรงนะกุ้งกิ้งถึงได้ซื้อโฟมเขามาใช้เพิ่มเลยนะคะเขาบอกว่า gentle ด้วยก็คือเหมาะกับพวกผิวที่แบบบอบบางก็ใช้ได้ ให้ความสะอาดที่ล้ำลึก ให้ความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ exfoliate ได้อย่างแบบนุ่มนวลด้วยก็คือผลัดเซลล์ผิวได้อย่างนุ่มนวลอะไรประมาณเนี้ยชอบมากนะคะ ตัวนี้ถือว่าเลิศโอเคเลยยังไง ลองไปหากันดูกุ้งกิ้งซื้อในวัตสันนะคะ ที่เขาขายแยกกับแปรงก็มีลองไปดูนะ มันจะมีบางช่วงที่เขาจัดโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งก็มีไปลองกันดูนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับหมวดล้างนงล้างหน้าอ่ะล้างหน้าเสร็จก็ต้องมอยแบบต้องบำรุงกันสักหน่อยใช่ไหมกุ้งกิ้งก็มีผลิตภัณฑ์พวกสกินแคร์นะคะอ่ะก็จะมีตัวนี้เลยค่ะที่ใช้หมดไป Olay Total seven in one Anti Aging บวก Fairness Cream นะคะจำได้ว่าตัวนี้กุ้งกิ้งมีสิทธิ์แลกซื้อมั้งคะตอนนั้นก็เลยแลกซื้อมาใช้ ตัวนี้เหมือนกับเป็นครีมแบบ moisturizer อะค่ะสำหรับ apply เหมือนใช้ทั่วๆไปใช้ประจำวันเช้าเย็นนะคะ ก็กุ้งกิ้งก็ใช้จนหมดใช้ทุกวันด้วยนะคะกุ้งกิ้งว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ติดใจเลยแหละ ซื้อมาปุ๊บติดใจพอสมควรนะก็คือเขาเป็นแบบเนื้อ moisture ที่ค่อนข้างเป็นเนื้อครีมนะคะ แต่เวลาทาไปแล้วเนี่ย อย่างที่บอกค่ะตัวเนี้ย Olay อะ Olay สูตร Total seven in one เนี่ยนะ เวลาทาไปแล้วรู้สึกว่าผิวหน้านุ่มๆ นิ่มๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็กลิ่นเขาก็หอมด้วยอะชอบนะละมุนละไมใช้แล้วรู้สึกว่าโอเค ก็ได้รับการบำรุงในระดับที่พอสมควร ถามว่ากุ้งกิ้งอายุแค่นี้ทำไมถึงใช้แบบสูตร anti aging แล้วนะ ตอนนี้กุ้งกิ้งก็ อ่าไม่ได้เด็กมากนะคะแต่ก็ไม่ได้อายุมากจนเกินไปเพียงแต่ว่าทุกวันเนี้ยในชีวิตประจำวันคุณกิ้งก็แต่งหน้านะคะเช็ดล้างเครื่องสำอางมันก็มีการถูกันดึงกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก่อให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าได้ ถามว่าการใช้พวกสกินแคร์ที่เป็นเกี่ยวกับ anti aging เนี่ยสำคัญไหมคุณกิ้งถือว่าสำคัญนะคะเพื่อทำทำไมถึงสำคัญก็เพราะว่าเวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยเพื่อป้องกันนะคะให้ริ้วรอยเนี่ยไม่เกิดขึ้นก่อนวัยอันควรนั่นเองอันนี้คือเหตุผลเลยนะคะที่คุณกิ้งใช้แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวนี้ก็มีส่วนในการให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวด้วยก็เลยใช้นะจ๊ะแต่ตอนนี้ใช้ตัวอื่นอยู่นะตัวนี้ไม่ได้ใช้ละก็ใช้หมดก็ จำตอนนี้ใช้อย่างอื่นอยู่ <laughs> นะเดี๋ยวมา Review สกินแคร์ฟังอีกทีทีหลังเนาะแล้วก็มีค่ะพวกหมวดสกินแคร์เหมือนกันก็เป็นตัวนี้ คือแบบ ใช้จนไอ้เขาเรียกว่าฉลากมันเนี่ยนะคะบนตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยหาย fade หายออกไปหมดแล้วใครเดาได้บ้างคะว่าอันนี้คืออะไร มันคือ Egyptian Magic นั่นเองค่ะมันเคยแบบว่าหลายคนคุณกิ้งเชื่อว่ารู้จักนะคุณกิ้งเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักเจ้า Egyptian Magic ตัวนี้นะคะเพราะว่านางโด่งดังเพราะว่าคุณพี่โมเมเนี่ยนะคะนางก็เคยชื่นชอบปลาบปลื้มกับตัวนี้มาก คือแต่เราจะบอกนะว่าตอนที่เราซื้อเราไม่ได้ซื้อตามพี่โมเมนะแต่ว่าคือเรารู้จักมานานแล้วนะคะกับกับเจ้าตัว Egyptian Magic ตัวนี้แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าหาซื้อที่ไหนคุณกิ้งรู้จักตั้งแต่สมัยแบบ สองสาม ปีก่อนที่พี่โมเมจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้อีกนะคะแต่ว่า เขาไม่ได้ขายในวัตสันไงคุณกิ้งก็เลยไม่เคยไม่ค่อยได้ใส่ใจตอนที่ฟังคุณกิ้งฟังมาจาก Beauty Guru ของเมืองนอกนะคะแล้วเขาใช้แล้วเขาก็แบบหุยมันดีแกชื่นชอบอะไรต่างๆนะก็เลยแบบอยากจะใช้บ้างแต่ว่าตอนนั้นแบบก็ ไม่รู้จะไปหาจากไหนมาใช้นะแต่ว่าพอคุณพี่โมเมมาพูดให้ฟังว่าสามารถหาซื้อได้จากไหนเราก็ไปตำมานะคะไปตำมาแล้วก็ใช้จนมันหมดในที่สุดคือว่าตัวนี้ก็หมดไปสักพักนึงแล้วนะคะจริงๆก็ยังเหลือเศษๆอยู่นิดหน่อยไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะแบบ ไม่แทบจะไม่เหลือแล้วค่ะก็คือใช้นานมากเพราะดูกระปุกสิคะมันใหญ่โตมโหระทึกและทำมาก ใหญ่จริงๆปริมาณที่ให้ก็เยอะมากแต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะราคาที่สูงก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทมั้งซื้อที่วัตสันนะ กุ้งกิ้งก็จะใช้อย่างเขียมๆอะค่ะก็คือจะใช้กับใบหน้าอย่างเดียวไม่ก็ข้อศอกหรือว่าแบบบางทีใช้ทาส้นเท้า <laughs> นี่ใช้นี่นี่ใช้เขียมแล้วเหรอเขียมแปลว่าอะไรเขียมแปลว่าแบบประหยัดเขียมแปลว่างกอะค่ะเขียมแบบแปลว่าประหยัดมัธยัสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะก็เขียมก็คือไม่ยอมใช้ทั่วตัวค่ะก็ใช้เฉพาะบางจุดที่มีปัญหาจริงๆนั่นเองกุ้งกิ้งว่าเขาดีนะเป็นค่อนข้างจะจะให้ผลที่น่าพึงพอใจแต่ว่าถามว่าเห็นชัดอู้หูขนาดนั้นไหมก็ไม่อู้หูขนาดนั้นนะคะแต่ว่า มันให้ความชุ่มชื้นอะกุ้งกิ้งเลยชอบแล้วก็ที่สำคัญมันเป็น multi purpose นะคะก็คือแบบใช้ได้หลายอย่างแบบใช้ได้หลายจุดประสงค์จะทาหน้าทาตัวทาปากอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดก็เลยชอบก็ใช้จนหมดจริงๆก็เกือบจะหมดจริงๆกุ้งกิ้งควักไปไว้ในกระปุกอันน้อยๆนะคะไว้พกพา แต่ก็เหลือนิดเดียวอยู่ดีอะแต่ตอนนี้กุ้งกิ้งว่าเขาไม่ค่อยดีแล้วนะเพราะว่าจากกล่องเนี่ยก็กลิ่นเขาเริ่มไม่ค่อยดีแล้วค่ะกล่องเนี่ยนะกล่องเนี่ย จะไปนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เขามีขนาดเล็กแล้วนะในวัตสันนะอืมลองไปดูกันได้นะคะพอเราบำรุงกันเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องทากันแดดอ่ะก็ทาหน้าก่อนละกันก็กันแดดหน้าที่คุณยิงใช้นะก็เป็นตัวนี้ เป็น Biore นะคะ ยู วี Aqua Rich นั่นเอง ตอนนั้นคุณกิ้งซื้อเนี่ยเจ้าตัวนี้มาทดลองนะคะ เป็นขนาดเล็กซื้อใน เซเว่น อีเลฟเว่น จำราคาไม่ได้แล้วค่ะ ต้องขออภัยจริงๆ ก็ใช้แล้วก็ค่อนข้างพึงพอใจในผลลัพธ์มากพอสมควรเลยนะ ก็เลยซื้อมาใช้ต่อ ตอนนี้คุณกิ้งก็ใช้ขนาดเต็มของเขาอยู่นะ เจ้าตัว Aqua Rich เนี่ย ชอบยังไง ชอบตรงที่ว่าเนื้อกันแดดของเขาเนี่ยนะคะ แบบไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เป็นเนื้อ essence แบบเหลวๆอะค่ะ ที่ทาไปแล้วแล้วเขาก็แห้งไปกับผิว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะ ไม่ทิ้งคราบใดๆทั้งสิ้นนะคะ แถมกลิ่นก็แบบหอมๆ fresh fresh ก็เลยชอบนะคะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ พี เอ บวกๆเลยนะจ๊ะ ลองไปหากันดูถือว่าเป็นครีมกันแดด Drugstore ที่ราคาอยู่กลางๆนะคะ ไม่สูงเกินไปแต่ก็ไม่ต่ำเกินไป ให้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจด้วยนะจ๊ะ กันแดดหน้าเสร็จมาที่กันแดดตัวบ้างนะคะ นี่ก็ใช้ตัวนี้ชึ้ง นี่ใช้มาเยอะมากเลยนะคะเจ้ากันแดดตัวยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อนี้ก็คือ Banana Boat นั่นเองนะคะ ใช้หมดสองอันเลย มันคือ Banana Boat Ultra Protect Sunscreen Lotion เอส พี เอฟ ยู วี บี ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรอะโลเวล่าคือเป็นสีเขียวนั่นเอง ก็เป็นครีมกันแดดทาตัวค่ะ เพื่อนๆหลายคนคงรู้จักอะแล้วก็คงชื่นชมด้วยว่ามันเป็นครีมกันแดดที่เฮ้ยคุณภาพโอเคจริงๆว่ามันก็โอเคนะ แต่บอกอะไรมากไม่ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวก็มันก็ไม่ได้ให้ความแตกต่างอะไรมากเนาะ แต่ว่าเราทาไปเพื่อเพื่อปกป้องผิวจาก ยู วี ที่จะทำร้ายผิวเรา ซึ่งกุ้งกิ้งก็ทาบ้างไม่ทาบ้างไม่มีวินัยเลยนะคะ ไม่ดีเลย ก็ พยายามอย่าลืมนะคะ สาวๆควรพยายามหากันแดดมาทาเพื่อปกป้องผิวนะริ้วรอยจะได้ไม่เกิดนะจ๊ะ ต้องบอกตัวเองด้วยเอาจริงก็หมดไปนะคะอันนี้สุดท้ายแหละ ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงผมนะจ๊ะ ก็เป็นนี่เลยชื่อดึง L'Oreal ค่ะ Total Repair ไฟว์ Damage Eraser Leave On Oil Serum ก็คือเซรั่มบำรุงผมนั่นเองนะจ๊ะ จาก L'Oreal นั่นเอง สูตรเดียวกับ Total Repair ไฟว์ สูตรแก้ไขผมเสีย ห้า ประการนั่นเอง ตัวนี้กุ้งกิ้งใช้มานานพอสมควรเลยนะคะ กว่าจะหมดเนี่ย เออ แรกๆที่กุ้งกิ้งซื้อมาใช้กุ้งกิ้งค่อนข้างพอใจในในผลลัพธ์ของเขานะคะ เพราะว่าคือเขาเป็นเนื้อเซรั่มที่กุ้งกิ้งไม่รู้มันเหลือป่ะนะ อ่ะ เหลือว้ายนี่ยังไม่หมดดีนะเนี่ย เป็นเนื้อเซรั่มแบบใสๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้าง เอ่อ ค่อนข้างแบบ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ เขาเป็นเนื้อเซรั่มมันๆนิดนึงเหมือนน้ำมันนะคะ แต่ว่าเขาให้กลิ่นหอมมากๆ มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเวลาลูบไปกับผมเนี่ยคือ มันก็ซึม เรารู้สึกได้ว่าเขาไม่ไม่ทำให้ผมเราเนี่ยเหนียวเหนอะหนะค่ะ คือซึมเข้าไป เวลาคุณกิ้งใช้เนี่ยคุณกิ้งจะใช้แค่บริเวณปลายผมที่มันแตกๆเสียๆนะคะ คุณกิ้งก็จะลูบหลังสระแบบหลังเวลาผมหมาดๆแล้วคุณกิ้งก็จะลูบเขาไป ก็ให้ความรู้สึกที่เบาสบาย แล้วก็รู้สึกว่าผมได้รับการบำรุงในระดับหนึ่ง ก็ใช้มาจนเกือบจะหมด เมื่อกี้เทออกมาเหลือได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็คือหมดแล้วค่ะ คุณกิ้งค่อนข้างให้ความสำคัญกับการใช้เซรั่มบำรุงผมนะ เพราะว่าผมค่อนข้างแห้งแตกเสีย แห้งแตกเสีย เออ ก็คือแห้งแตกปลายแล้วก็เสียอยู่พอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็บำรุงอยู่อย่างสม่ำเสมอ ช่วงนี้ก็ตัดพวกผมเสียๆออกไปแล้ว ก็เดี๋ยวก็บำรุงกันใหม่นะจ๊ะ ก็หมดแล้วค่ะสำหรับ Products I have used up นะคะ หรือว่า Product ที่ฉันใช้หมดไปแล้วนั่นเอง ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะสำหรับวิดีโอ Products I have used up ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถาม อยากจะคอมเมนต์พูดคุยอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งกิ้งจะพยายามเข้ามาตอบทุกคนแน่นอนนะคะ ถ้าตอบได้นะ ถ้าตอบได้ แต่วันนี้นะคะกุ้งกิ้งก็ขอฝากไปด้วยค่ะ อย่าลืมกดนะคะ กด subscribe channel ค่ะ stylechonneeh นะคะ แล้วก็ สามารถติดตามคุณกิ้งได้จากช่องทาง social network อื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ Twitter แล้วก็ Instagram โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปที่จะออกมาในอนาคตด้วย วันนี้คุณกิ้งไปแล้วนะ บ๊ายบาย